สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมอยู่ที่สวนจันทวิสูตรนะครับกับคุณลุงประหลัดแก้วนะครับ ที่ทุกท่านเห็นตรงคลิปวิดีโอนี้นะครับคือต้นพันธุ์ทุเรียนโอฉีหรือหนามดำหรือD200นะครับหรือแบ็คทอนะ ก็วันนี้เดี๋ยวพามาดูต้น ลักษณะต้นแล้วก็ลูกเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมสัมภาษณ์คุณลุงนิดนึงก่อนคุณลุงสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เดี๋ยวคุณลุงพาดูต้นโอฉีนิดนึงนะครับ มาเลยครับไปเลยครับ
เชิญครับนี่ครับ อายุน่าจะประมาณ7 ปีมั้ง
คุณลุงตรงนี้นะครับ7 ปีแล้วเหรอตอนนี้7 ปี
ประมาณ โดยประมาณนะผมจำคลับคล้ายคลับคาแล้ว
ประมาณ7 ปี ก็ ลักษณะเด่นของเขาเป็นยังไงบ้างครับเห็นติดลูกดีมากนะลูกต้นนี้
ก็ ลูกสวยกลมสวยติดลูกง่ายแต่ก็ บางทีก็มีภูแป้วมี
อ๋อ แต่นี่ถือว่าอันนี้เป็นรุ่นเดียวกันหมดเลย
ใกล้เคียงใกล้เคียง
เป็นรุ่นใกล้เคียงกันนะครับอันนี้จะตัดอีกทีเมื่อไหร่ครับเนี่ยเก็บเกี่ยว
ก็น่าจะสิ้นเดือนไม่รู้ได้ป่ะ ก็ต้องเก็บ
สิ้นเดือนนี้เดี๋ยวผม record วันเนี่ยผมอัดบันทึกนะครับก็วันนี้วันที่15เดือน3ปี66ครับวันพุธ 5:02 43 วินาทีนะครับ
มันบาน15เดือน12อ่ะ15เดือน12
15เดือน12
บานดอกบาน
ก็ลักษณะข้อดีของเขาเป็นยังไงครับสำหรับพันธุ์โอฉีที่คนกำลังนิยมปลูกตอนนี้มากเลย
ก็ ติดลูกง่าย
ติดลูกง่าย
ออกลูกง่าย
รสชาติอร่อยมาก
รสชาติแล้วแต่คน
แล้วแต่คนชอบ
ผมตอบไม่ได้ให้ใครชอบแต่ผมชอบ
แต่ผมชอบแต่คุณลุงชอบคือต้องบอกว่าผมกับคุณลุงประหลัดแก้วเรา เคยไปกินที่มาเลกันแล้ว
เออ
ไปกินที่มาเลกันแล้วนะครับก็ถือว่ากินเยอะมากนะทริปนั้นนะครับแล้วก็มากินที่สวนของคุณลุงนี่ เยอะมากแล้วถ้าถามว่าหนามดำกับลุงหมูตุ้ยพันไม้เนี่ยกินกันกี่ลูกแล้วนับไม่ถ้วนแล้วนะนับไม่ถ้วนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพาดูแบบนี้นะก็คือลักษณะต้นครับเป็นแบบนี้ลักษณะเขาจะเหมือนจะท้องง่าย เป็นยังไงบ้างครับเหมือน ให้ลูกง่ายเนาะ
ให้ลูกง่ายให้ลูกง่ายก็เทียบกับมูซันคิงอันนี้ออกง่ายกว่า
ให้ลูกง่าย อ๋อง่ายกว่า
แต่มูซันคิงก็ ออกนะแต่ถ้า ไม่ทำสารเนี่ยโอกาสที่จะออกเสมอนี่ก็
ครับ
สู้โอฉีไม่ได้อันนี้ผมก็ไม่ได้ทำสารธรรมชาติเลย
โอ้โหนี่ธรรมชาติเลย
แต่ก็บางต้นก็ออกไม่ดี
ครับ
แล้วแต่ต้
แต่ต้นนะแต่
นที่ออกไม่มีต้นคือที่มาถ่ายเนี่ยต้นนี้สวยออกดอกเสมอที่สุดออก
อ๋อหน่อเสมอ
ต้นอื่นก็บางทีไม่ครบทุกกิ่ง
แต่ถือว่าเยอะนะ
ต้นนี้ครบ
น้ำหนักโดยเฉลี่ยประมาณสักกี่โลได้ครับเนี่ย โดยเฉลี่ยก็
คือ โดยทุเรียนสายกลุ่มเนี่ยน่าจะอยู่ในเกณฑ์2 กิโลบวกดีที่สุด
2 กิโลบวกดีที่สุด
กิโล8ก็ใช้ได้
กิโลไปใช้ได้
คือใหญ่นักคนซื้อไม่มีปัญญาซื้อมันราคามันต้นต่อ
เพราะว่ากิโลนั้นสูง
แต่ราคาสูงต้นราคาต่อหน่วยมันจะมากขึ้น
ครับ ก็อยู่ประมาณสัก2 โล 3 โล
2-3 โลกำลังอยู่กำลังดี
2-3โลกำลังสวยนะ
ใหญ่
ก็ รุ่นนี้ก็ประมาณอีกสักสิ้นเดือน
ก็
คร่าวๆคร่าวๆว่าสิ้นเดือน
คร่าวๆก็น่าจะประมาณโดยประมาณ
ผมพาดูลูกนี้นะครับ นี่ทรงแบบนี้เลย หลายคนถามว่าหนามมันดำจริงไหมผมบอกมันไม่ดำหรอกพี่มันก็หนามเขียวแล้วนะก็หนามเขียวแล้วนะ
ถ้าดูที่ปลายหนามเป็นหลักว่าหนามดำเขาเรียกถึงหนามดำ
ดูที่ปลายหนาม วันนี้ที่ทางมาเลเขาเป็นยังไงบ้างครับกับพันธุ์นี้ ผมว่ามันก็เขาก็ปลูกกันเยอะนะ
เขาก็ปลูกที่ปลูกหมูสังคิงเยอะกว่านี่ปลาหางอ่ะปลูกเป็นหมู
เขาปลูกมูซังคิงเยอะกว่า
สังคิงหลักหมูสังคิงอันนี้ก็ลองลงมา
ก็คือเป็นน่าจะลองจากมูซังคิงอีกทีหนึ่ง
ลองจากหมูสังคิง
แต่ถ้าถือว่าบ้านเราก็ปลูกโอฉีกันเยอะแล้วนะ
เริ่มเพราะอันนี้มันทีแรกๆเอามานี่บอกใครปลูกเขาไม่มีใครเอาสักคน
เอาเหรอครับ
ให้คนนู้นบอกปลูกก็ไม่มีใครเอาไม่มีใครกล้า นี่ครับผมมันบ้าอยู่คนเดียวแต่แรก
ปลูกมาเท่านี้ก็ต้นนี้ปีที่7แล้วจริงๆปลูกมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ๆปลูกมาตั้งแต่ปี ก่อนนั้นอีกมีชุด ในข้างในนี่จะก่อน
ก็เท่ากับตี10 ปีแล้ว
ไม่ถึงดีใกล้เคียง
ใกล้เคียงก็ 8-9 ปีอยู่ประมาณนี้ที่สวนจันทร์ที่สุดปลูก เรียกว่าปลูกขายกันมา หลายปีแล้วตอนนี้หลายปีแล้วนะครับก็
หลายปีแล้ว
มีหลายคนได้ทานผมก็เคยได้ทานหลายลูกแล้วจากสวนนี้นะครับจากสวนจันทวิสูตร ก็ถือว่าต้นนี้ถือว่าสม่ำเสมอออกลูกกลมสวยนะครับ นี่สวยงามก็ วันนี้พามาดูนะครับก็กว้างๆกันแบบนี้ทรงต้นดี สมบูรณ์นะครับแข็งแรงลูกสวยลูกกลม ก็อยู่ประมาณ2 โล 3 โลนี่กำลังสวยเลยนะครับก็ติดลูกดีสังเกตดูนะครับติดลูกดี นะติดลูกดีนะครับ ก็ถ้าใครสนใจต้นพันธุ์ ติดต่อได้ครับที่ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ชัวร์แน่นอน คุณลุงขอสรุปรู้จัก <coughs> ฝากบอกเพื่อนสมาชิกผมหน่อยไหมว่าดูคลิปนี้แล้วเป็นไงบ้าง
บอกว่ายังไง
บอกยังไงดีอะบอกว่าหนามดำโอเค
โอเคน้ำดำเนี่ยนะปลูกครับตอนช่วงนี้นี่คนกำลังกลับมาหันมาสนใจในพันธุ์นี้เยอะ
พันนี้เยอะ
เริ่มสนใจมาก
ปลูกกันเป็น พันๆต้นเลยนะ
ก็ซื้อกิ่งพันธุ์ก็ดูหน่อยคืออย่าเสียเวลากับมันรู้แหล่งที่น่าเชื่อถือเพราะมันมี ส่วนหนึ่งเอาทุเรียนคือจะตอบว่าใครหลอกใครก็ไม่ใช่เพราะคงจะไปตัดยอดต้นผิดมา
ครับ ครับ
ต้องดูนิดนึง
ครับ
ดูแหล่งที่น่าเชื่อถือได้
ครับผม ได้เลยครับ
คือไม่มีใครเขาอยากจะเอาพันธุ์อื่นมาตั้งชื่อใหม่หรอกมันมีบางส่วนมีเอาหยิบต้นผิดมาตัดต้นผิดมา ก็ดูนิดนึงเท่านั้นแหละ
ดูนิดนึงดูให้ชัวร์นิดนึงนะครับ ถ้าสนใจสายพันธุ์ตรงปกมาที่ผมได้เลยนะครับที่ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ได้เลย
ตรงปกก็มาที่ลุงหมู
ขอบคุณมากครับทุกท่านขอบคุณคุณลุงปลัดแก้วมากครับครับสวัสดีครับกับพันธุ์
ครับสวัสดีครับ อุ้ย หมายถึงความเงินใจไว้
<laughs> กับพันธุ์ทุเรียนหนามดำโอฉีดี200หรือแบ็คทอนะครับที่ สวยจริงๆนะครับผมรอกินเลยครับสำหรับลูกนี้กับวันนี้ครับสวัสดีครับ